สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสาม แล้วก็ สองทับสี่ ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะคาบนี้ก็เป็นชั่วโมงที่ เจ็ด แล้วนะคะเราเริ่มเรียนกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะสำหรับในรายวิชานี้นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันสาม สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสาม แล้วก็ สองทับสี่ นะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะนักเรียนต้องหยิบสมุดขึ้นมาก่อนนะคะย้ำอีกครั้งนะคะว่าของเรานะคะใช้สมุดเล่มกลางนะคะเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่รหัสวิชารายวิชาแล้วก็ครูผู้สอนให้เรียบร้อยนะคะถ้าเรียนคนไหนที่ยังไม่ทราบนะคะก็สามารถดูที่หน้าจอตัวเองได้นะคะว่าวิชานี้เป็นรายวิชาคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันสามรหัสวิชาคอควายสองศูนย์สองศูนย์เจ็ดนะคะครูผู้สอนก็คือครูระดาวันจันนีนะคะคือเราเนี่ยได้เจอกันไปแล้วนะคะเมื่อตอนม หนึ่งนะคะหลายๆคนก็คงจะได้เรียนกับครูบ้างแล้วนะคะอ่ะ ไปต่อกันในส่วนต่อไปเลยค่ะอ่ะ รายละเอียดการเก็บคะแนนนะคะ อันแรกเลยค่ะก็คือการเข้าเรียนนะคะมีให้ห้าคะแนนทุกคาบนะคะคือนักเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยก็ช่วย เช็คชื่อตามกรุ๊ปที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะครูจะให้กรุ๊ปไว้ด้านล่างนะคะอ่ะ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็คือคะแนนสอบท้ายบทเรียนอีกห้าคะแนนนะคะแล้วก็เป็นภาระงานอีกสิบคะแนนซึ่งจะแบ่งเป็นการจดบันทึกแล้วก็ แบบฝึกหัดในแต่ละคาบนะคะ ทบทวนความรู้ก่อนเรียนค่ะนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้จดนะคะก็หยิบสมุดขึ้นมาจดได้เลยค่ะสถิติประกอบด้วยกระบวนการสำคัญได้แก่ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล สอง การจัดการข้อมูล สาม การวิเคราะห์ข้อมูล สี่ การแปลความหมายผลลัพธ์และ ห้า การนำเสนอข้อมูล ในส่วนต่อไปค่ะข้อมูลอย่างที่ได้ทราบไปแล้วนะคะเมื่อคาบที่แล้วนะว่าข้อมูลด้วยของเราเนี่ยมีด้วยกันอยู่สองประเภทนะคะก็คือข้อมูลเชิงคุณภาพแล้วก็ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการบรรยายพรรณนาอธิบายลักษณะประเภทหรือคุณสมบัตินะคะหรือแม้แต่ตัวเลขก็ได้แต่ตัวเลขในที่นี้จะเป็นตัวเลขเฉพาะเจาะจงก็คืออย่างเช่น ทะเบียนบ้านนะคะหมายเลขโทรศัพท์มือถืออย่างนี้นะคะเป็นต้นต่อไปข้อมูลเชิงปริมาณก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขแต่จะต้องเป็นตัวเลขที่นำมาเปรียบเทียบได้นะคะอย่างเช่นคะแนนน้ำหนักส่วนสูงแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะแผนภาพจุดนะคะอันนี้มาทวนอีกครั้งนะคะว่าแผนภาพจุดหรือว่า dot plot เนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณที่ทำได้ไม่ยากนะคะโดยจะเขียนจุดแทนข้อมูลแต่ละตัวไว้เหนือเส้นแนวนอนที่มีสเกลให้ตรงกับตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูลนั้นแผนภาพจุดช่วยให้เห็นภาพรวมของข้อมูลที่รวดเร็วกว่าการพิจารณาข้อมูลโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสนใจจะพิจารณาลักษณะของข้อมูลว่ามีการกระจายมากน้อยเพียงใดนะคะ ความหมายก็คือขั้นแรกเนี่ยนักเรียนจะต้องวาดเส้นแนวนอนขึ้นมาหนึ่งเส้นก่อนนะคะจากนั้นนักเรียนต้องกำหนดสเกลในระยะห่างที่เท่ากันนะคะถ้านักเรียนกำหนดช่องแรกมาว่าอ่ะเราจะกำหนดให้เป็นหนึ่งเซนติเมตรแสดงว่าช่องต่อๆไปก็จะต้องกว้างหนึ่งเซนติเมตรแบบนี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพจุดนะคะอ่ะวันนี้เรามีตัวอย่างของส่วนสูงของนักเรียนชั้นม สองทับสี่ จำนวน ยี่สิบ คนดังนี้นะคะ ข้อมูลแรกค่ะก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบหก อันนี้รบกวนนักเรียนจดตามไปด้วยนะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด จดแบบนี้ให้ครบนะคะ ก็คือ ยี่สิบ คนเนาะ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่จดไม่ทันนะคะ สามารถหยุดคลิปวิดีโอก่อนได้นะคะ เมื่อนักเรียนหยุดแล้วนะคะ ก็จดให้ทัน จากนั้นนักเรียนก็ค่อยกดคลิปวิดีโอให้เล่นต่อไปนะคะ ค่ะ จากข้อมูลที่เขาได้กำหนดมาให้เราแล้วนะคะ เมื่อกี้เราต้องนำข้อมูลเมื่อสักครู่นี้มาเขียนแผนภาพจุดนะคะ โดยขั้นตอนแรกนักเรียนจะต้องวาดเส้นแนวนอนขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นนักเรียนต้องกำหนดสเกลนะคะ โดยนักเรียนแต่ละคนเนี่ยอาจจะกำหนดไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่น ถ้ากำหนดช่องแรกเป็นหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ช่องต่อๆไปก็จะต้องมีความกว้างหนึ่งเซนติเมตรอย่างนี้ไปทุกช่องเลยนะคะอ่ะทีนี้พอนักเรียนเขียนแบบนี้ได้แล้วนะคะ นักเรียนก็กลับไปดูที่ข้อมูลกันก่อนค่ะ ว่าข้อมูลไหนที่มีค่าน้อยที่สุด นะคะ ข้อมูลไหนที่มีค่าน้อยที่สุดแล้วก็ข้อมูลไหนที่มีค่ามากที่สุดนะคะทีนี้นักเรียนก็ มากำหนด นะคะตัวเลขด้านล่างนะคะอันนี้ครูกำหนด เริ่มที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะไล่ไปบวกสองบวกสองไปทีเรื่อยๆนะคะก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบหกแล้วก็บวกสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกสองเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบไล่ไปจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะจากหนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกสองบวกสองไล่ไปจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ จากนั้นนักเรียนก็เขียน กำหนดชื่อด้านล่างเลยค่ะว่าเป็นส่วนสูงของนักเรียนนะคะในวงเล็บก็คือหน่วยของเขาเนี่ยเป็นเซนติเมตรนะคะของเรียนชั้นม สองทับสี่ นะคะที่เราต้องกำหนดชื่อไว้เนี่ยเพื่อเวลาย้อนกลับมาดูเนี่ยจะได้ทราบว่าอ๋อข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะหลังจากนั้นนะคะนักเรียนก็กลับไปดูที่ตารางนะคะ ว่าบรรทัดแรกเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะอันนี้นักเรียนจะเอามาทีละตัวเลขก็ได้นะคะแต่ว่าครูขอยกมาทั้งบรรทัดเลยนะคะก็คือมีหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะทีนี้ครูก็จะขีดค่ะทำการขีดบรรทัดแรกเลยเพื่อย้ำเตือนว่าอ๋อข้อมูลบรรทัดแรกเนี่ยครูได้นำมาเขียนแผนภาพจุดแล้วนะคะ เอามาใส่ในแผนภาพจุดของเราเลยนะคะข้อมูลแรกก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดใส่จุดไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะตัวที่สองเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ให้ใส่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะก็คือระหว่างหนึ่งร้อยหกสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบสองนั่นเองนะคะต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็นำไปใส่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะไปดูในบรรทัดต่อไปกันค่ะ อ่ะต่อไปในบรรทัดที่สองนะคะก็มีข้อมูลหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะเองก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะขีด เอาไว้เลยเพื่อ เตือนตัวเองนะคะว่าอ๋อข้อมูลบรรทัดที่สองเนี่ยเราได้นำมาเขียนแผนภาพเสร็จแล้วนะคะไปไล่กันเลยว่าเป็นข้อมูลหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ก็คือให้ใส่ให้ตรงนะคะต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบสามก็คือใส่ระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคะต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าค่ะก็คือใส่ในระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบแปดกับหนึ่งร้อยหกสิบนะคะต่อไปหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบเจ็ดก็คือใส่ตรงกลางระหว่างหนึ่งร้อยสี่สิบหกกับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะต่อไปหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดอ่ะมันมีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะพอมันมีข้อมูลที่ซ้ำกันเนี่ยก็ให้นักเรียนจุด นะคะเอาไว้ด้านบนเลย แบบนี้นะคะก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนาะมีสองจุดแล้วทีนี้นักเรียนก็ทำไล่ไปเรื่อยๆนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะจากนั้นเมื่อนักเรียนใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะนักเรียนก็มาตอบคำถาม นะคะคำถามนะคะก็คือจงตอบคำถามต่อไปนี้ข้อแรก นักเรียนที่สูงที่สุดมีกี่คนและสูงที่สุดเนี่ยมีกี่คนนะคะเวลานักเรียนตอบคำถามเนี่ยนักเรียนจะต้องทวนคำถามด้วยนะคะก็คือไล่ไปก่อนค่ะนักเรียนที่สูงที่สุดเนี่ยมีกี่คนก็กลับไปดู นักเรียนที่สูงที่สุด มีหนึ่งคนเนาะอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะมันอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยหกสิบสี่กับหนึ่งร้อยหกสิบหกแสดงว่าคนนี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะเราก็มาตอบ อ่ะทวนคำถามแบบนี้ค่ะนักเรียนสูงที่สุดอ่ะล้อกับ คำถามมาเลยนะคะนักเรียนที่สูงที่สุดหนึ่งคนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะต่อไปข้อที่สองค่ะ นักเรียนคนที่เตี้ยที่สุดเนี่ยสูงเท่าใดอ่ะเราก็ย้อนกลับไปที่แผนภาพจุดของเรานะคะเรียนที่เตี้ยที่สุด อ่ะอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยสี่สิบหกกับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะนั่นหมายความว่าคนนี้เขาสูงเท่าไหร่คะ เขาสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ เวลาตอบนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือทวนคำถามนะคะนักเรียนที่เตี้ยที่สุดสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สามนักเรียนคนที่สูงที่สุดเนี่ยสูงกว่านักเรียนคนที่เตี้ยที่สุดเท่าใดนะคะก็ให้นักเรียนนำคนที่เป็นยังไงคนที่สูงที่สุดกับ เตี้ยที่สุดเนี่ยนำมาลบกันนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือนักเรียนคนที่สูงที่สุดสูงกว่านักเรียนคนที่เตี้ยที่สุดนะคะสิบแปดเซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะมาในส่วนของแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะข้อหนึ่งนะคะคะแนนสอบปลายภาคเรียนวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นม สองทับสาม เป็นดังนี้ เองก็จดไปนะคะย้ำอีกครั้งนะคะนักเรียนคนไหนคนไหนเนี่ยที่จดไม่ทันนักเรียนก็หยุดคลิปวิดีโอก่อนได้นะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็จดให้ทันนะคะหลังจากที่นักเรียนจดทันแล้วนักเรียนก็กดคลิปวิดีโอให้เล่นต่อไปนะคะอ่ะข้อมูลเป็นดังนี้เลยค่ะในตาราง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยอ่าเขาให้ทำข้อหนึ่งจงเขียนแผนภาพจุด แสดงคะแนนสอบนะคะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เหมือนตัวอย่างเลยก็คือขั้นแรกนักเรียนจะต้องวาดเส้นแนวนอนขึ้นมาหนึ่งเส้นก่อนนะคะ จากนั้นนักเรียนกำหนดสเกลให้มีระยะห่างที่เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ค่อยมาดูตัวเลขว่านักเรียนควรที่จะใส่ตัวเลขอะไรลงไปในสเกลนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ตอบคำถามสองข้อนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ของนักเรียนห้องหนึ่งเป็นดังนี้ ข้อมูลดังนี้เลยค่ะ สี่สิบห้า หกสิบเอ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ไล่ไปจนถึง ห้าสิบเจ็ด นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรียนก็ทำแผนภาพจุดแสดงน้ำหนักของนักเรียนห้องนี้นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ตอบคำถามข้อสองกับข้อสามให้เรียบร้อยนะคะ การบ้านก็คือนักเรียนจดเนื้อหาพร้อมกับตัวอย่างให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง สองข้อใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ของเรานะคะกำหนดส่งก็คือวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ส่งก่อนเวลา ห้าโมงเย็นนะคะ แล้วถ้านักเรียนคนใดที่สงสัยหรือว่าไม่เข้าใจในส่วนไหนเนี่ย สามารถนะคะ inbox มาหาครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนักเรียนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ